Gary Mckinnon แฮกเกอร์จากห้องนอนแม่ที่เจาะถึงกลาโหมสหรัฐ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมีน้ำตาลเล่าเรื่องอีกครั้ง วันนี้คือคนที่ สาม ในซีรีส์นักปลอมแปลงระดับโลก แต่เอ๊ะ คราวนี้ไม่ใช่การปลอมเอกสารไม่ใช่ปลอมภาพวาด แต่เป็นการปลอมตัวเข้าไปในระบบที่ลับที่สุดในโลก และนี่คือเรื่องของ Gary Mckinnon ชายชาวอังกฤษที่ถูกอเมริกาตราหน้าว่าผู้ก่ออาชญากรรมไซเบอร์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่เรื่องราวของเขากลับซับซ้อนและแปลกกว่าที่คิดค่ะ จุดเริ่มจากความอยากรู้เรื่องมนุษย์ต่างดาว แกรี่เป็นช่างคอมพิวเตอร์ธรรมดาธรรมดาในลอนดอน ไม่ได้มีประวัติอาชญากรรมอะไรเลย แต่เขาหลงใหลเรื่อง ยู เอฟ โอ และสิ่งมีชีวิตนอกโลกจนถึงขั้นเชื่อว่า รัฐบาลสหรัฐปกปิดความจริงไว้ แล้วเขาก็คิดว่า ถ้าอยากรู้ก็เข้าไปหาคำตอบในระบบเขาเองเลยละกัน เขาเริ่มแฮ็กในปี สองพันหนึ่ง ตอนอายุ สามสิบห้า ปีจากห้องนอนของแม่ ใช้คอมเก่าๆ อินเทอร์เน็ตความเร็วต่ำไม่มี วี พี เอ็น ไม่มีพรางตัวใดๆเลย คือแทบจะพิมพ์ว่าแกรี่อยู่ตรงนี้ให้ เอฟ บี ไอ ดูยังได้ แล้วเขาแฮ็กเข้าไปได้ยังไง ฟังแล้วอาจช็อกนะคะ เพราะมันง่ายมาก แกรี่ใช้สคริปต์สแกนหาคอมพิวเตอร์ที่เปิดพอร์ตไว้ จากนั้นก็ลองเข้าไปตามเครื่องที่ไม่ได้ตั้งรหัสผ่าน หรือยังใช้ default password เดิมๆที่แถมมากับระบบ และเขาเจาะเข้าได้จริงๆ ทั้ง NASA กลาโหมสหรัฐ ดี โอ ดี กองทัพอากาศ กองทัพเรือ แกรี่อ้างว่าเขาเจอไฟล์ชื่อ Non-Terrestrial Officers และภาพดาวเทียมที่ดูเหมือนไม่ใช่เครื่องบินจากโลกนี้ เขาโดนจับได้ยังไง แม้เขาจะแฮ็กจากอังกฤษ แต่ เอฟ บี ไอ ก็ไล่ตาม ไอ พี เจอแล้วส่งเรื่องให้ตำรวจอังกฤษจัดการ ปี สองพันสอง ตำรวจอังกฤษบุกมาที่บ้าน และจับแกรี่ได้ถึงห้องนอนแม่ เขาถูกตั้งข้อหาเข้าถึงระบบทหารสหรัฐโดยไม่ได้รับอนุญาต โทษสูงสุดในอเมริกาจำคุก เจ็ดสิบ ปี แต่แกรี่ไม่ได้ขายข้อมูลไม่ได้ทำเพื่อเงิน และเขายังป่วยเป็น Asperger Syndrome ซึ่งทำให้เขาหมกมุ่นกับความสนใจบางเรื่องอย่าง ยู เอฟ โอ อย่างมาก สุดท้ายแล้ว หลังจากต่อสู้ทางกฎหมายมานานกว่า สิบ ปี สุดท้ายในปี สองพันสิบสอง รัฐบาลอังกฤษปฏิเสธคำขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน โดยอ้างเหตุผลด้านมนุษยธรรม และสุขภาพจิตของแกรี่ เขาจึงไม่ต้องไปขึ้นศาลในอเมริกา และไม่ติดคุก แต่ก็ต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดต่างๆ เช่น ไม่สามารถใช้งานคอมพิวเตอร์แบบอิสระ ถูกควบคุมการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตอย่างถาวร แล้วเขาคืออาชญากร หรือแค่คนอยากรู้ หลายคนยังเถียงกันจนถึงวันนี้ว่า เขาคือ อาชญากรไซเบอร์ ที่ละเมิดระบบความมั่นคง หรือเป็นแค่เนิร์ดคนหนึ่งที่อยากรู้ว่า ยู เอฟ โอ มีจริงไหม แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดยังไง ถ้าวันหนึ่งเพื่อนๆแฮ็กได้แบบเขา เพื่อนๆจะเข้าไปค้นหาเรื่อง ยู เอฟ โอ เหมือนกันไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หมีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้า หมีมีเรื่องอีกเพียบรอเล่าเลย บ๊ายบาย